I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ 3 แต้มสำคัญต่อแดงเดือดนูนเญซลุ้นตัวจริง 5 ประเด็นก่อนเกมลิเวอร์พูลดวลคริสตัลพาเลซ ลิเวอร์พูลของเรานะครับเตรียมพร้อมที่จะเปิดรังแอนฟิลด์ดวลกับคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนี้ โดยพวกเขามีแค่ 1 แต้มเท่านั้นหลังทำได้แค่บุกไปเสมอกับฟูลแลมในเกมนัดเปิดซีซั่นเมื่อสัปดาห์ก่อน ฉะนั้นการรับมือเดอะอีเกิลชัยชนะมีความสำคัญอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลโดยงานนี้สาวก The Kop มีโอกาสได้เห็นดาร์วินนูนเญซได้ลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับหลุยส์ดิอาซและโมเมดซาลาห์และที่สำคัญพวกเขาจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้เพิ่มความมั่นใจก่อนที่จะไปปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแมตช์ต่อไปนะครับ เริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 ทั้งสองทีมต้องการชัยชนะในแมตช์แรก ลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซเริ่มต้นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ไม่ค่อยน่าอภิรมย์มากนัก โดยในฝั่งของหงส์แดงต้องดิ้นรนไล่ตีเสมอฟูลแลมทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ ขณะที่ดิเอโก้อาการหนักกว่าโดนอาร์เซนอลทุบสบายเกือบ ด้วยเหตุผลนี้ทั้งเจอร์เก้นคล็อปและแพทริกวีล่าต่างมุ่งมั่นที่จะนำทีมคว้า3คะแนนให้ได้ เพราะหากพวกเขาพลาดชัยชนะก็คงจะส่งผลกระทบเรื่องความมั่นใจพอสมควร โดยเฉพาะเจ้าบ้านนะครับเนื่องจากโปรแกรมต่อไปพวกเขาต้องยกพลไปเยือนไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นการคว่ำพาเลซจึงมีความหมายเป็นอย่างมากก่อนที่จะทำศึกใหญ่ ประเด็นที่ 2 ด้วยเวลา 3 ประสานแห่งอนาคต เชื่อได้ว่าตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปคงพร้อมที่จะให้โอกาสดาร์วินนูนเญซลงสนามเป็นตัวจริงหลังจากที่นักเตะเริ่มปรับตัวกับการเล่นฟุตบอลอังกฤษได้แล้ว โดยเฉพาะในแมตช์เปิดซีซั่นที่เขาทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัด ส่วน 2 แนวรุกที่จะได้เล่นขนาบข้างซ้ายขวาคงหนีไม่พ้นลุยดิอาซกับโมเมดซาลาห์แน่นอนว่าการมีดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยยืนเป็นหน้าเป้าช่วยทำให้เกมรุกของเดอะเรดมีความอันตรายมากกว่าเดิม แต่สิ่งที่นูนเญซต้องพยายามทำให้ดีนั่นก็คือการจับบอลจังหวะแรก และการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเนื่องจากอุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องภาษาพูด ในส่วนของรายของบังโม มีโอกาสเพิ่มสถิติในการยิงประตูหลังสั้นให้เกมลีกให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 119 ลูก เป็นรองเพียงแค่สตีเวนจูราร์ด 120 กับร็อบบี้ฟอลเลอร์ 128 เท่านั้นนะครับ ประเด็นที่ 3 โอกาสของคาวาโยกับเอเลียตจากการที่ติอาโกอาคันตรามีปัญหาการบาดเจ็บทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องหาทางอุดช่องโหว่นี้ให้จงได้ โดยณตอนนี้ต้องลุ้นนาบีเกตาที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการป่วยว่าจะฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามช่วยทีมหรือไม่ ถ้าหากดาวเตะทีมชาติกินีสามารถลงสนามได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหงส์แดง แต่ถ้าหากไม่ฟิตเต็มร้อยกรณีนายใหญ่เลือดดอยส์ก็คงต้องปวดหัว เพราะเคอร์ติสโจนกับอเล็กออกเล็กเชมเลนก็ยังมีปัญหาจากอาการบาดเจ็บดังนั้นออปชั่นที่มีความเป็นไปได้ก็คือ ฟาบิโอ คาวาโยกับฮาวิเอเลียตซึ่งทั้งคู่ทำผลงานได้โดดเด่นจากการเป็นตัวสำรองในแมตช์ที่เสมอกับฟูลแลมถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปอยากจะด้วยความจี๊ดจ๊าดดุดันในแดนกลางอาจเลือกใช้งานเจ้าจุกแต่ต้องการเพิ่มความหลากหลายในการเล่นการจ่ายบอลที่เฉียบคมก็ต้องพึ่งพาคาวาโย ประเด็นที่ 4 เพิ่มสถิติในลีกหรือหยุดเพียงเท่านี้ สิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลยังคงยอดเยี่ยมมากๆนั่นก็คือสถิติการเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พวกเขาไม่เคยแพ้เลย 20 แมตช์โดยก่อนที่แมตช์นี้จะเปิดฉากขึ้นพลพรรคเดอะเรดแพ้ครั้งล่าสุดเมื่อ 230 วันก่อนนั่นก็คือเกมที่โดนสุนัขจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สอยด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาโดยสำหรับสถิติไร้พ่ายในลีกของพวกเขาก็ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะเก็บชัยชนะไปมากถึง 16 แมตช์และเสมอไปเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นงานนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถทำลายสถิติไร้พ่ายในลีกของพวกเขาที่เคยทำได้ถึง 44 เกมในช่วงระหว่างเดือนมกราคมในปี 2019 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2020 ได้หรือไม่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว ประเด็นที่ 5 กำลังใจก่อนทำศึกแดงเดือดต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลอยากได้ชัยชนะในเกมนี้มากเพราะได้เล่นต่อหน้าสาวก The Kop และยังเป็นแมตช์ที่เรียกขวัญและกำลังใจหลังทำพลาดในเกมบุกเสมอกับฟูลแลมเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้ด้วยโปรแกรมต่อไปที่พวกเขาจะต้องไปทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมันจึงมีความสำคัญอย่างมากสำหรับการคว่ำคริสตัลพาเลซให้ได้เพราะนั่นจะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับแข้งหงแดงและยังเป็นการข่มขวัญเหล่าบรรดาพลพรรคปีศาจแดงไปด้วยเพราะตอนนี้ขวัญกระเจิงสุดๆจริงๆหลังออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่แพ้2เกมรวดพร้อมรั้งบ๊วยอยู่ณเวลานี้ แค่รอลูกแรกเจอร์เก้นคล็อปเชื่อดิอาซจะซัดมากกว่า 10 ประตูให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลมั่นใจนะครับว่าด้วยศักยภาพของหลุยส์ดิอาซปีกตัวเก่งจะยิงได้มากกว่า 10 ลูกในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแต่เหนือสิ่งอื่นใดการมีส่วนร่วมกับทีมเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมั่นใจว่าหลุยส์ดิอาซปีกชาวโคลอมเบียจะสามารถทำประตูได้ 10 ถึง 15 ลูกต่อฤดูกาลเพราะจะมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นแทนที่ซาดิโอมาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลที่ย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากกว่าการมีส่วนร่วมช่วยทีมให้คว้าชัยชนะ โดยดาวเตะในวัย 25 ปีสามารถปรับตัวเข้ากับหงแดงได้อย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจาก FC ปอร์โตทีมดังในลีกโปรตุเกสเมื่อเดือนมกราคมด้วยค่าตัวเบื้องต้น 37.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,650 ล้านบาทโดยทำแล้ว 6 ประตูจาก 26 นัดรวมทุกรายการในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นก่อนเมื่อถูกถามว่าแข้งรายนี้จะทำประตูได้ 10-15 ประตูในฤดูกาลนี้หรือไม่นายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวว่าโอ้แน่นอนนั่นคือคุณสมบัติของเขาเราต้องรอดู แน่นอนว่านั่นคือศักยภาพของหลุยส์ดิอาซคุณก็เห็นเขามีโอกาสในเกมกับฟูลแลมขนาดไหนเขาแค่โชคร้ายที่ทำประตูไม่ได้แต่เขาก็อยู่ในสภาพที่ดีจริงๆและนั่นมันสำคัญกว่า วิธีที่เราเล่นคอยช่วยกองหน้าวิธีที่เราเล่นคอยช่วยแนวรับสุดท้ายเพราะทุกคนมีส่วนร่วมนั่นก็เช่นเดียวกันว่าทำไมกองกลางถึงได้ถูกมองว่ายิงไม่ได้เพียงพอเพราะพวกเขามีส่วนร่วมในการเก็บบอลศักยภาพของพวกเขาอยู่ที่นั่น พร้อมกันนี้เจงครับยังยอมรับนะครับว่าเดอาร์ตไม่ได้มาแทนที่มาเน่ ที่ทำไป120ประตูจากทั้งหมด269แมตช์และเขาก็รู้ดีว่าทีมต้องปรับตัวเข้ากับแนวทางใหม่ในการทำงานร่วมกับกองหน้าตัวเป้าซึ่งเขาพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนด้วยความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำแต่น่าเสียดายที่กระบวนการเรียนรู้ไม่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนมันต้องใช้เวลาเขาแค่รอการยิงประตูแรกจากนั้นก็เป็นประตูถัดไป ด้วยคือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 สิงหาคมนะครับค่ำคืนนี้ครับแฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 2:00 นนะครับ ก็คาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลน่าจะเปิดเกมรุกบุกแหลกตามสไตล์นะครับฉะนั้นแล้วนะครับแฟนๆระวังไว้ให้ดีนะครับกับการเล่นโต้กลับของทีมแพทริกเวล่าแต่แอดมินเชื่อนะครับว่าถ้าหากลูกแรกลิเวอร์พูลได้เร็วนะครับน่าจะสกอร์ไหลเหมือนกับเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอนนะครับก็ฟันธงนะครับลิเวอร์พูลชนะไป3-0นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ